ทีมงาน โฟร์ ที เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ย ดินมีปัญหาเรื่องกร่อยใกล้น้ำทะเล ดินมันก็เลยกร่อย เพราะฉะนั้นการเจริญพันธุ์ของข้าวเนี่ยผลผลิตเลยได้ไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าของแปลงเขาอธิบายเองว่าสิ่งมหัศจรรย์จากการใช้ โฟร์ ที คืออะไร สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับว่าชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อหนูครับบ้านอยู่โพพระตำบลไอโพพระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ
ปัญหาที่เรากำลังเกริ่นไปที่นี่โซนปัญหาคือดิน
อ่าดินมันจะเป็นหนาน้ำก่อยครับ
นาน้ำก่อย
อ่าครับถ้าพอง่ายๆถวานข้าวไปแล้วเปิดเปิดน้ำหมาไม่เกินไม่ถึงเจ็ดวันถ้าไม่เอาน้ำข้าวข้าวจะตายครับ
แปลงนี้ของพี่หนูทั้งหมดเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นร้อยไร่เลยกี่ไร่พี่
ครับ ผมผมผมทำอยู่ประมาณร้อยสามสิบไร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมดร้อยสามสิบไร่แต่แปลงวันนี้ที่เราจะมาคุยเนี่ยแปลงนั้นเนี่ยยี่สิบสองไร่ เริ่มใช้ โฟร์ ที มาสองรอบ
ครับสองรอบครับ
รอบแรกก็คือกับพันธุ์ข้าวเลยนะ
หอมปทุมครับ
หอมปทุม
ใช้หอมปทุมอยู่มาปีนี้ครับมาใช้กับข้าวกขซีเจ็ด
อ่า
เอ็ม จี ครับ
หลังจากใช้กับหอมปทุมช่วงแรกก็เนี่ยผลผลิตก็ดีได้ระดับหนึ่งแต่พอมาใช้กับ เอ็ม จี สี่เจ็ดเป็นไงบ้างครับ
อ่า รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี
เออรู้สึกดี
ดียังไงดียังไง
มันดีคือว่าดีคือว่าไม่ไม่เคยได้แบบนี้ครับอายุมามาใช้พอเกี่ยวแล้วมันได้เยอะครับ
อ๋อมันได้เยอะ
เออแล้วก็ไม่เป็นโรค
โรคต่างๆไม่เกิดขึ้น
อ่าครับขอลวงแห้งนี่แน่นอนผมว่าไม่เป็นแน่
ไม่เป็นเลย
อ่ามันก็
ฉีดไปกี่ครั้งนะฮะ
ผมฉีดไปสี่ครั้งครับมันก็มีแต่ว่าไม่เป็นเลยไม่ได้มันก็มีมั่ง
สี่ อื
แต่ว่าเป็นส่วนน้อยแล้วแล้วก็ดีอีกอย่างคือไม่ล้มครับ
ม ไม่ล้ม
อ่าล้มแต่ว่ามันไม่นอนไม่ได้นอนราบไป
อ๋อ มันไม่เสียหายโอ้โห
อ่า ล้มแต่ว่ายงยงอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าแถบแถบนี้จะถือว่าพี่จะติดทะเลอะ
อ่า
ลมจะแรง
ลมแรงแต่ถ้าพอใช้
อ่าครับ
โฟร์ ที ไปปุ๊บต้นแข็ง
อ่า ต้นแข็งช่วยได้เยอะละ
ผลผลิตที่ได้เป็นไงครับ
ก็ ดีใจแล้วครับ <laughs> อ่าก็
ยี่สิบสองไร่ในอดีตได้
อ่า เคยได้อยู่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณเนี้ย
อันนั้น ถือว่าเก่งแล้วเซียนแล้วในทุ่งนี้ฉันถือว่าสุดยอด
อ่า ครับ
แต่พอใช้ โฟร์ ที
สุดยอดกว่านั้นอีก <laughs> อ่าได้ไปสามสิบสองตันครับ
ได้เท่าไหร่ครับเป็นยี่สิบห้า สามสิบสองตันนี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับ
อ่า
สามสิบสองตันยี่สิบสองไร่นะครับในทุ่งนี้
คนขับรถเกียวบอกว่านี่ถ้าไม่เคยเกี่ยวอยู่คนขับรถเกี่ยวบอกว่า โกงไล่
<laughs>
ก็เคยเกี่ยวอยู่ไม่เคยได้แบบนี้
เออ
เต็มที่แล้วสองเที่ยวฟ้าหมดแล้วครับปีนี้เราไปสี่เที่ยว
สอง ตอนนั้นราคาขายอยู่ที่หกห้าห้าศูนย์นะครับก็เท่ากับกำไรเท่านี้มาสิบตันเนาะ
ครับ
เอาหกห้าห้าศูนย์คูณไปก็ไม่กี่หมื่นเองเนาะเออ
<laughs>
นะฮะ
ได้มาสองแสนบาท ถ้าราคาราคาดีนะโหปันเพียบ
โอ้โหถ้าแบบหมื่นหนึ่งเหมือนเมื่อก่อน
ใช่
มีอะไรที่พี่หนูจะกล่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าประทับใจ โฟร์ทรี อย่างไรบ้าง
ครับประทับใจก่อนที่ว่าต้นต้นแข็งแล้วก็มองดูแล้วขอล้วงแห้งจะไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยากล้ม ล้มเหมือนกันแต่ว่าล้มแล้วแกไม่นอนเรียบไปอ่ะ
อ่าต้นแข็ง ขอรวงเน่าไม่เป็น
อ่า
ข้าวไม่ค่อยล้มแค่เอ็นเอ็นชยชยยยยนิดนึงอ่าผลผลิตเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ครับ อ่า
อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจสุดๆอ่ะโอเคถ้าผมบอกว่าพี่ให้คะแนนเต็มผมหน่อยผมมีร้อยคะแนนให้สักกี่คะแนนครับ
ใช่ใช่ เอาไปเอาให้สักร้อยคะแนนครับ
ให้ร้อยคะแนนเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ต้องขอบคุณพี่หนูมากครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำนะครับแล้วก็วันนี้เราลากันไปเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ